เฮ้ยวันนี้เรามาโรงเรียนกันเร็วไปเปล่าวะ
เราว่ามันก็เร็วนะสามโมงเอง
แม่งไม่มีใครมาเลยเนี่ย
เช้าเกิน
อุตส่าห์ตื่นมาเพื่ออะไร
เพิ่งมาเรียนไง
ไม่ทำการบ้าน
เอาทำการบ้านมาลอกของใช่ไหม
บ้าเหรอเราไม่ลอกเลย
วันนี้มีการบ้านอะไรมั่ง
คณิต
ไทย
คณิตเสร็จแล้ว
ลอก
ไม่ <laughs> ห้ามลอกไม่ลอกต้องทำเองเว้ย
งั้นมันก็เหลือไทยใช่ปะ
ใช่
ไทยเรื่องไทยไทยทำเรื่องอะไร
สามก๊กอ่ะ
เป็นกลุ่ม
ไอที่เออไองานกลุ่มนั่นใช่
สามคน เนื้อเรื่องมันเสร็จยัง
อีกนิดนึง
อืม
วาดรูปเสร็จยัง
วาดรูปเสร็จแล้ว
ขอ อีกบรรทัดเดียวเท่านั้น
เราเร็วๆเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีอะไรนะโจโฉฮะ
เออ ถึงตอนสรุปแล้วเนี่ย
เร็วดี
อีก เสร็จแล้ว
แล้วก็ใครควรนะกลุ่มเรามีเนยค่ะเนยเนยต้องระบายสีนะ
ไอเนยระบายสีเหลือเนยระบายสีอย่างเดียว
บอกบอกเนยบอกเนยยัง
แป๊บนึงเช็คก่อน เนื้อเรื่องน่าจะถูกนะเว้ย เนยลองดูดีเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องเป็นงี้ป่ะ
ใช่แบบถูกป่ะตรงสรุปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่ได้จดไว้อะวันนั้นที่อาจารย์บอกแกไม่ฟังหรอ
ก็ฟัง
เราฟังแต่เราลืมแต่เราลืม
ก็ฟังไงเออ
ไม่รู้อ่ะ
ฟัง
ทำทำทำยังไงดีเราก็ทำดีๆใช่ป่ะ
น่าจะถูกแล้วแหละจากที่ดูนะ เนยเหลือเนยระบายสีแล้วนะ ระบายสี
แล้วค่อยทำไม่ได้เหรอเราไม่ว่างอะ
เขาส่งวันนี้เลยต้องทำเลย
ส่งวันนี้แล้วเว้ยทำเลยระบายสีนิดเดียวเองเนย
ก็เราไม่ว่างงั้นแกก็ทำดิ
ไม่ว่างแก
ทำไมถึง
ไม่
ทำอะไร
ให้เราระบายคนเดียว
เว้ย
อยู่
เลยเหรอ
แต่ว่ามันเป็นงานกลุ่มคือทุกคนก็เขียนไอหมีวาดรูปแล้วคือคือเนยแค่ระบายสีอ่ะ
ใช่ ไปสีเนี่ย
คือแบบ
ก็เราไม่ว่างอ่ะ
อะไรคือไม่ว่าของเนย
แกทำอะไรอยู่ไม่ว่างอ่ะ
เออเล่นโทรศัพท์เหรอฟังเพลง
ก็เห็นอยู่ว่าเราเล่นโทรศัพท์อยู่
ก็แต่งหน้าคือแบบนี้ไม่ว่างใช่ป่ะ
มันไม่ใช่เวลาเลย
เออ
เอางานก่อนได้เปล่า
คืองานต้องมาก่อนป่ะ ไม่คะแนนจะเอาป่ะ
เออจะเอาป่ะ
งั้นเราอยู่คนเดียวก็ได้
แล้วคนเดียวเลยคิดว่าเนยจะทำเหรอขนาดอยู่เป็นกลุ่มเนยยังไม่ทำเลยอ่ะ
ใช่นะอยากทำคนเดียวทำไปเลย
คือเพื่อนก็ไม่ไหวแล้วป่ะ
เออไม่ไหวเหมือนกัน
เป็นแบบนี้มากี่ปีแล้วอ่ะ แม่งทุเรศว่ะ
เฟรม ใจเย็นนะเว้ย
เออรู้ แบบเขาก็รู้สึกผิดนะเว้ยที่เขาไปแบบวีนใส่มันแบบนั้นน่ะแต่แบบ คือเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เปล่าวะ
ก็รู้แล้ว
เดี๋ยวเข้ามหาลัยมันก็ต้องแบบเออเจอคนอีกแบบเยอะอะแล้วใครจะทนมันไหววะ
เออก็รู้แล้วก็รู้ว่านิสัยมันเป็นยังไง
เฮ้ยแก เราขอโทษ เรามาคิดคิดดูแล้วอะเรื่องเมื่อกี้ที่เราทำมันก็เกินไปเราก็ผิดแหละ คราวหลังเราจะไม่ทำอีกนะขอโทษนะมีนขอโทษนะเฟรม
เอ้ยไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรหรอกเว้ยเออไม่เป็นไร
เขารู้แบบเออมันก็ ยากที่แบบเออเหมือนยังไงอะคุมอารมณ์เขาถ้าเกิดเขาเป็นแกเขาก็เข้าใจเออเขาก็ขอโทษที่เขาไปวีนแกนะเว้ย
นั่นแหละเขาก็ผิดด้วยแหละ
เออ แต่แกต้องเข้าใจนะเว้ยการอยู่ร่วมกับคนอื่นอ่ะมันก็ต้องมีความรับผิดชอบในงานที่เราต้องทำ เราแบ่งหน้าที่กันแล้วเราก็ต้องใส่ใจงานที่เราทำ
คราวหลังเราจะไม่ทำ
โอเคโอเคโอเค
ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้